สวัสดีครับทุกท่าน ผมนำตัวปืนสไลด์นะครับ เราทำเองนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าแรกด้วยที่ทำในไทยด้วยเป็นพูดถึงว่าตัวง่ามสไลด์แบบนี้นะทำมาน่าจะประมาณ4 ปีครึ่งได้มั้ง เป็นตัวเหล็กกัลวาไนซ์ที่ผมคัดเลือกมาก็คือจะฟิตพอดีเลยนะก็คือต้องทำตัวปืนเนี่ยให้มันนิ่งก่อนให้มันแม่นก่อน พอแม่นเสร็จก็ต้องมาติดด้วยตัวขากล้อง ติดขาไกให้นิ่งอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มาติดด้วยกล้องตัวเล็งให้มันนิ่งก่อนนะครับ อย่างเงี้ยประมาณนี้ช่วงชัก 70 เซนพอดีพอดีน้ำหนักก็ประมาณ 2 กิโลกรัมนะครับบวกตัวกล้องได้ครึ่งกิโลนะ2กิโลครึ่งที่ผมถืออยู่ ก็ถือว่าพอดีพอดีนะฮะ แล้วก็เป็นปืนที่ถูกกฎหมายด้วย ยืดปึ๊บเหตุผลที่สไลด์เพราะว่า ยางมันแข็งต้องใช้เท้าเหยียบนะครับ แล้วก็ต้องลูดลูดออกมาเพื่อจะได้ใส่ลูกได้ง่ายขึ้นมาก่อนนะครับ ใส่ลูกเข้าไปแบบนี้นะครับ เวลาเรากดไกไกมันก็จะอ้าปล่อยนะฮะไปดูกัน ระยะ อยู่ประมาณสัก 18 เมตรได้นะครับ พอดีเลยระยะจากที่ผมยืนอยู่นะครับ ตอนนี้ 10 ไม่งั้นก็อาจจะ 19 เมตรเลยไม่เกินนะครับไปเหยียบตรง เหยียบปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปตั้งกล้องเอานะฮะว่าเราจะยิงตัวนะฮะ โอเค เป้าแดงนะครับ ถ้าเกิดลูกค้านะครับเอาไปใช้อย่างเช่น เอาไปใช้ในบ่อปลาเนี่ยมันจะประมาณ 30 เมตรโดยเฉลี่ยนะครับ เราจะยิงประมาณนั้นบ่อยๆแล้วก็ไปตั้ง คุณพี่ต้องไปตั้งตัวกล้อง ให้มันลูกมันลงพอดีอะไรต่างก็ตั้งระยะนั้นเอาพอดีเอา นะเอาด้านซ้ายก่อนแล้วกันนะ เนี่ยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไปตั้งระยะให้มันพอดีพอดีช่วงลูกมันลง แต่กล้องที่เรามองสายตามันก็จะตรงอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเรามองกล้องตรง1กิโลก็ยิง1กิ <laughs> โลแล้วลูกปืนมันก็ต้องลงนะพี่ ผมโดยเฉลี่ยลูกปืนมันจะลงมันอยู่ประมาณสัก 13-14 เมตรเนี่ยโดยปกติเพราะหนึ่งลูกแก้วมันเบาด้วย ลูกแก้วผมใช้ 12 มิล นะเนี่ยเท่าที่เห็นก็คือ 12 มิลนะเหยียบลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาทางขวาก่อนแล้วกันนะทางซ้ายมันมีคน นะครับ อย่างเงี้ยระยะลูกตกอยู่ตรงกลางกับที่ผมตั้งกล้องเลยนะครับ ตัวกล้องผมมองผ่านเนี่ยมันจะเหมือนเลนกระจกอยู่2เลนมันจะมีเลขกากบาทอยู่เหมือนที่เราเคยเห็น ในโทรศัพท์ในเน็ตอะไรต่างๆก็จะเป็นเหมือนกันอย่างนั้นแหละพี่เสร็จแล้วมันก็ตั้งได้นะครับ ตั้งได้ โอ้โห เป็นที่ทันสมัยมากๆพี่ นี่ถ้าเกิดทันในยุคก่อนนะ สัตว์มันก็ไม่เหลือพี่ เปรียบเทียบก็คือวิวัฒนาการของคนมันไปได้ไวมากนะครับ คิดค้นกันอยู่ตลอดเวลาจะทำยังไงมันจะได้แม่นจะได้แรงอะไรต่างๆนะครับแล้วสัตว์นี้มันก็ไม่ได้คิดอะไรเลยมันจะเอาตัวรอดมัน ครับแล้วมันจะรอดได้ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างว่าแหละก็ต้องมีแบบ สัตว์สงวนเกิดขึ้นนะครับไม่งั้นก็สูญพันธุ์กันพอดี ยิงไปคุยไปนะครับ ผมมีตัวกล้องเนี่ยผมยังไม่มีจำหน่าย ผมแนะนำลูกค้าไปดูเอาในเน็ตเอาดูทั่วๆไปเอานะครับ ปืนหนังสติ๊กพยายามอย่ายาวมาก เพราะว่าเราไม่มีลำกล้องนะฮะเพราะมันจะต้องใช้งาน ชุด ชุดที่อยู่ด้านบนก็พยายามอย่าให้มันเกินสักเกินคืบอย่างเงี้ยได้พี่แล้วก็เลื่อนมาด้านหลังเงี้ยโล่งเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังยาวได้ไอ้พวกกล้องที่ปืนที่มันเป็นกล้องยาวๆเนี่ยก็ใช้กับเป็นปืนที่มันมีลำกล้องนะครับ ทั่วๆไปอะไรต่างๆปืนหนังกระติกมันจะต้องไม่ยาวมากนะฮะ หรือว่าหาตัวติดเลเซอร์ช่วยก็ได้นะครับ จะเอาไหนดีนะ โอเค ระยะเท่านี้นะครับก็เหมือนกับระยะเท่าประมาณสายไฟที่เรายิงกันทั่วๆไปนะครับ ประกอบกับสังคมก็ยังยอมรับด้วยเพราะว่าหนึ่งมันเป็น ปืนหนังสติ๊ก ปืนหนังสติ๊กจะไม่ใช่ปืนที่ผิดกฎหมายก็คือไม่ผิดกฎหมายเป็นการกีฬานะครับมันก็จะเหมือนกับธนูอะไรต่างอย่างนั้นใช้หนังยางอะไรต่างอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้ด้านเนี้ยนัดนี้ผิดนะครับมือผมแกว่งออกซ้ายไปช่วงหายใจด้วยนะครับ เป็นการกีฬานะปืนที่ผิดกฎหมายก็คือปืนที่เกิดจากแรงระเบิดลมนะครับใช้เป็นพวกงานลมแรงต่างแก๊ส แล้วก็เป็นพวกดินปืนแรงต่างที่มันใช้ระเบิด ด้วยแรงระเบิดก็คือมันจะผิดกฎหมายนะฮะ เอาตัวเดิมนะฮะตัวขวา นะครับ มันเรื่องปืนหนึ่งก็ต้องแม่นด้วยแล้วก็ตัวกล้องก็จะต้องนิ่งด้วยนะพอนิ่งเสร็จคนก็สำคัญด้วยพี่นะช่วงเราหายใจก็จะยื้อไปยื้อมาเอาผ่านอันนี้ยิงประมาณนี้นะมัน ก็มีผิดไปนัดนึงผิดก็บอกว่าผิดนะครับแต่ผมตัดต่อไม่ได้ตัดต่อผมก็ถ้าจะถ่ายอย่างเงี้ยนะฮะ ถ่ายไปคุยไป เพราะผมก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยที่เขาได้ดูแล้วนะครับว่า เราไม่ได้เอาเฉพาะลูกที่มันถูกนะเอามาให้ดูนะผมก็ยิงจริงยิงแบบประมาณนี้ถ้ามันผิดพลาดมันฝืดมันเป็นยังไงบ้างนะฮะ ความแม่นเนี่ยมันเกิดจากตรงไหนบ้างนะครับ โอ้ออกซ้ายจริงๆด้วย <laughs> ไม่ใช่ปืนนะผมแกว่งเองนะรีบยิงไปหน่อยนะครับก็ จะได้คุยกันได้นะว่ามันผิดพลาดตรงไหนบ้างนะเยียบไปนะฮะ เอาตรงกลางนะฮะ เหงื่อเต็มเลยพี่มันร้อนมาก นะครับ เหงื่อมันก็จะเข้าไปในแว่นตาหน่อย <laughs> คนที่ไม่ได้ใส่แว่นหลับตามันก็หายนะครับเหมือนกับฝนตกนะครับแล้วหลับตาปุ๊บมันก็จะสว่างเหมือนเดิมเหมือนกับอย่างนั้นนะแต่คนที่ใส่แว่นนะพี่หลับตามันก็ไม่หายมันติดตามแว่นมันเป็นหมอกเป็นอะไรก็ไม่รู้คุยอะไรเนี่ยนะ นะครับ โอเคถูกก็เฉียวๆ ยังไม่ได้เคยวางคอนยิงดูมันจะนิ่งยังไงบ้างเดี๋ยวจะคลิปหน้าแล้วกันวันนี้เอาเป็นแบบนี้แหละ นะครับโอเค ส่วนลูกที่รับได้ไกลปืนอย่างนี้นะครับได้ไกลทางเนี่ยนะฮะเราจำได้เลยก็คือตัวไกลทางเนี่ยมันจะอ้า รองรับลูกตั้งแต่8มิลขึ้นไปนะครับเพราะว่ามันต้องผ่านหัวไกลมันหนีไว้เงี้ย ถ้าคุณพี่ใช้6มิลมันไม่ค่อยได้พี่มันจะลอดออกไปเลยพี่หลุดออกไปเลยครับซอดมันจะซอดออกไปทันที <laughs> อะไรว่าซอด ลองดูในพจนานุกรมนะครับ เป๊ะนะฮะ ได้ตั้งแต่ลูก8มิลขึ้นไปครับ จนไปถึง16มิล16มิลก็คือลูกแก้วที่เราดีดนั่นแหละตอนเด็กๆที่เราดีดกันประมาณนั้นคือ16มิลนะส่วนที่ผมใช้ก็คือ12มิลมาหาซื้อง่ายทำไมไม่ใช้16มิลรีวิวโอ้มันใส่ยากพี่กว่าจะยัดกว่าจะคุยอะไรต่างๆนะครับคุณพี่ก็ได้นั่งลุ้นกับผมพอดีนะฮะ เอาตัวซ้ายแล้วกันมันนิ่งดีนะฮะ ตอนยิงนี่จะรู้เลยว่ามันจะถูกหรือไม่ถูกนะเพราะฉะนั้นปืนผมให้คะแนนไป 100% เลยนะครับแล้วก็ตัวกล้องที่จูนด้วยนะครับ ส่วนถ้าเกิดยิงออกไปแล้วรู้สึกแล้วว่ามือแกว่งเนี่ยรู้เลย <laughs> ไม่ถูกนะออกซ้ายหรือจะออกขวารู้เลยนะครับเพราะฉะนั้น ตอนยิงเนี่ยนะฮะ เหมือนเขาบอกว่าจะต้องมี จิตสังหารมั้ง เอ้ยยิงเลยมั่นใจเลยประมาณนี้ <laughs> ว่านไปนะครับโอ้ยไกลปืนคอนพี่ขอโทษทีนะครับ ยิงบ่อยๆแล้วไม่ได้ ดูไกลเลยไกลมันคอนนิดๆนะครับให้หมุนสกรูน็อตเอา ผม ไม่ได้เอามาเลยแล้วมั้ง โอเคถือว่ายิงเอาลองดูนะฮะ ไม่รู้จะยังถูกอยู่ไหม ขอตัวขวานะฮะ <laughs> ไกลปืนคอนอยู่นะครับพี่ เนี่ยฮะใช้งานแต่เช้าผมไม่ได้ดูเลยนะครับอย่างเงี้ยถึงว่าอยู่นะครับนี่ยังคอนอยู่นิดๆนะครับถ้าพอมองเห็นไหมครับ มันไม่ได้เกิดจากอะไรนะพี่ก็คือสกรูน็อตแค่นี้เองผมไม่ได้เอาตัวไขควงมาแต่จะลองยิงดูนะครับ เผื่อมันก็ยังแม่นอยู่นะครับเพราะว่าแรงดึงมันไปด้านหน้าแล้วกัน แต่อาจจะไม่ 100% นะครับ ยิงนะฮะ เอาตัวขวานี่แหละหมุนๆอยู่นะฮะ ไกปืนไม่สมประกอบเงินยังยิงอีกนะฮะ เอาไป ตัวปืน ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายด้านในนะครับพี่คงดูหลายคลิปแล้วนะครับผมโปรอยู่ที่ 1,700 ไม่มีกล้องนะครับผมมียางแบบนี้ให้2ชุดมี ตัวท้ายมีลูกปืนให้นะฮะ เอาตัวเดิมนี่แหละตัวขวานี่แหละ โอ้โห ซ้ำไปเลยนะครับ ผมโปรอยู่ 1,700 มียางให้2ชุดมีลูก9มิลให้1ขวดประมาณ100กว่านัดนิดๆขวดเท่าเดิมอ่ะแต่ลูกมันใหญ่ขึ้นแต่ก่อนมันจะเป็น8มิลนะครับ เอาตัวกลางนะครับ โอ้โห นั่นนี่ไม่ถูกนะครับออกขวาอยู่ เฉียวติดกัน นะครับ เหยียบนะครับเอาตัวเดิมลองดูนะครับ โอเคยังถูกอยู่นะครับ อาจจะเป็นเรื่องมือหรือว่าเรื่องไกลมันคอนอยู่นะครับ ไหนๆก็ถ่ายไปแล้วนะฮะก็เลยยิงไปนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาด้วยนะครับกว่าจะเข้าบ้านอีกบ้านอยู่ทางซ้ายมือ โอ้โห โหดกระดอกกระเดี่ย คุณพี่จะเอาไปไล่แนะนำนะครับ ใช้ลูกแก้ว12มิลเนี่ย <coughs> เหมาะสุดใส่ลูกลงลูกไว้ด้วยแล้วก็ยิงไม่เข้าเนื้อด้วยนะครับ จะไม่แบบ นะครับออกขวาไปแล้วนะครับโอเคไกลปืนมันจะหลุดแล้วพี่ <laughs> ไกลปืนผมหนักแล้วแต่ก็ยิงให้ดูเนี่ยนะก็ได้คุยกันเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ วางไว้ด้านนี้ก่อนวางไว้ด้านนี้ก่อน เดี๋ยวไปคุยกัน ว่าเป็นยังไงบ้าง9 นาทีก็โอเคนะฮะ คลิปนี้ก็ ยิงไปคุยไปนะครับพี่ก็ว่าเป็นภาพสดไปผมก็อยู่ถ่ายคนเดียวนี่แหละ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับทรงกำคอร่องแก้มตรงจับนี่ก็จะเรียบๆแบบนี้นะครับติดด้วยสโคปก็คือ ขากล้องติดด้วย2ตัวยื่นยาวมานะครับก็ ผมเอามาทดสอบลองดูผมอยากรู้ว่าปืนเนี่ยมันแม่นจริงไหมนะครับมันแม่นเท่าไหร่จะได้คุยกับพ่อแม่พี่น้องได้นะครับสำหรับ มือเก่ามือใหม่ที่อยากทดสอบมันเป็นยังไงประสิทธิภาพนะครับโอเค ตัวรางเหล็กวันนี้นะครับเป็นตัวใหม่ฟิตเปี้ยนะครับพี่นะครับ ตัวเดิมเบ้ามันหลวมไปทำน็อตยึดแล้วก็ยางเป็นยังไงบ้างตัวผ้ารองไม่มีปัญหาเลยยังไม่ขาดสักอันตั้งแต่ทำมานะครับอย่างเงี้ยตัวผ้ารองเป็น10เส้นส่วนเรื่องความแรงผมทดสอบดูนะครับอยู่ที่71นะครับถ้าคุณพี่เคยทดสอบนะครับตัวนี้อยู่ที่71ความเร็ว ความแรงนะความเร็วของลูกกระสุนนะครับ ส่วนตัวแรงอันนี้จะเป็นช่วงชัก80ใช้ยาง6มิลนะครับ6มิลนี่อยู่ที่80 82แรงกว่านี้นะครับระดับปืนลมทั่วๆไปถ้าผมเดาไม่ผิดยังไม่มีข้อมูลชัดเจนนะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก80 ถึง 90ปืนลมสูบมือนะครับทั่วๆไปนะครับน่าจะอยู่ประมาณนี้แบบแรงๆแล้วนะที่มันไม่ใช่สูบเครื่องโอเคนะครับก็แล้วแต่ว่านไป ลูกผมใช้ลูกแก้วครับ ติดด้วยตัวนี้ ผมจะมีลูกเหล็กให้นะฮะ เนี่ยคอนที่มีไกลมันหลุดนะครับผม ไหนๆก็ถ่ายไปแล้วเดี๋ยวก็ว่ากันนะแม่นมันก็แม่นก็ขนาดนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงก็โอเคแล้วนะครับกับตัวอุปกรณ์ เบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ด้านบนให้ถ้าเกิดสนใจตัวปืนตัวนี้ผมโปรอยู่ 1,700 มีหลายพันท้ายมากเดี๋ยวทักไลน์เข้ามาเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดอีกทีเพราะมันมีให้เยอะนะครับ เนี่ยตัวอุปกรณ์แป๊บอย่างเงี้ย โอ้ย บรรยากาศมันดีอย่างผมเดินเข้ามาก็ น่าจังน่ารีวิวจังนะบรรยากาศดีจังที่นี่นะครับ โอเคน่าจะ มันบ้านดีมันนอกดีนะครับหายใจสะดวก ออกซิเจนมันเยอะนะครับมีแต่งัวนะครับพี่น้อง บริมาเลี้ยงเดี๋ยวของชาวบ้านนะครับอยู่แถวนี้ <laughs> ของผมเบอร์โทรติดต่อนะครับ098จดเด้อนะครับแล้วก็089 8688นะครับ ติดต่อสนใจทักไลน์เข้ามาเลยครับเอาตัวนี้จะส่งมีบริการปลายทางมีบริการแบบโอนนะครับแล้วแต่คุณพี่สะดวกนะฮะ <coughs> 098ครับ089 8688ตัวกล้องลองไปดูในอินเทอร์เน็ตมันมีตั้งแต่300นะครับจนตัวนี้อยู่กลางๆมั้งผมก็เลยสั่งมาทดสอบดูว่าผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะถ้าติดตัวดีๆแล้วมัน ใช้กับตัวปืนถ้าเราติดตั้งดีๆมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็มีไฟอะไรต่างๆอยู่ด้านในด้วยนะครับ ตั้งแสงไฟยิงกลางคืนอย่างนี้ก็ได้ด้านซ้าย ก็โอเคนะตั้งง่ายนะครับไม่ต้องหมุนน็อตเลงต่าง เนี่ยตัวเนี้ยนะครับตัวกล้องมัน ตัวปรับง่ายด้วยหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็ระบบล็อกได้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ในช่วยเติมนะครับเพิ่มเติม โอเคฝากกดติดตามด้วยครับคุณพี่นะฮะจะได้เจอกันบ่อยๆเวลาผมแจ้งเตือนเวลาไลฟ์สดหุนหวยลดราคาเยอะๆมันจะมีการแจ้งเตือน นะครับคุณพี่ก็จะทันเขาด้วยนะครับโอ้บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศดีนะครับ ผู้ใดมาหาปูน้ำมูนี่ ไปเกี่ยวอย่างก็เพิ่น นะครับโอเคผมล่ำลาแล้วครับโอเคว่าคลิปนี้ก็เกือบ 100% นะครับเหลือติด ขาไกลมันหลุดก่อน <laughs> มันจะต้องไปเอาไขควงเดินนะผมไม่สะดวกนะครับ เดินไปเดินมามันกับเมื่อยแล้วพี่น้องนะ เนี่ยไปหมดเลย ไม่ได้เสียหายเลยนะเอาไขควงหมุนก็ได้แล้วครับพี่ถ้าคุณพี่เป็นปืนคุณพี่อยากแนะนำคุณพี่กลงกาวร้อนไปเลยครับติดยึดติดไปเลยนะเอากาวลงหน่อยแล้วก็หมุนน็อต นิ่งอันดับแรกที่สำคัญมากเรื่องการติดตั้งคือหนึ่งไกจะต้องนิ่งก่อนนะครับคุณพี่ตรวจดูว่ามันทำยิงไม่ถูกติดกล้องแล้วนะครับดูว่า ขาไกเนี่ยมันคอนมันหลุดแบบที่ผมไหมเป็นอย่างเงี้ยมันพี่ตั้งยังไงก็ไม่แม่นนะฮะแล้วก็ไอตัวขาตัวนี้หาน็อตหลายๆตัวยึดให้มันนิ่งไปเลยครับ ตัวกล้องนี่จะต้องมีความนิ่งจะต้องไม่คลอนนะครับคลอนคุณพี่ตั้งยังไงก็ไม่ตรงยิงยังไงก็ไม่ถูกนะครับตั้งเสร็จล็อกตัวนี้ให้นิ่งไปเลยอันดับแรกนะครับแล้วก็ดูเรื่องรางเหล็กกัลวาไนท์ เหล็กกัลวาไนท์กับตัวเนี้ยนะฮะจะต้องไม่คลอนมากพี่ กับตัวง่ามเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าพอดีพอดีเลยนะครับไม่ฟิตมากฟิตก็เหยียบไม่ไปก็ถือว่าพอดีสมบูรณ์แบบของมัน แล้วก็ไปดูเรื่องตัวยาง ว่านี่มาขาดบ้างไหมนะฮะมันพอดีพอดีไหมนะฮะ ตัวผ้ารองนะครับเราตัดเองทำเองเนี่ยมันจะตรงหรือเปล่ามันแกว่งไหมนะครับ มันไม่ตรงมันก็แกว่งเหมือนวิ่งว่าวพี่ลองดูนะปีกข้างเดียวก็วิ่งไม่ดี เพราะพวกนี้มันใช้แรงลมเยอะมากนะ ยางเป็นระเบียบเรียบร้อยไหมยางนำเข้ายางตัดเองทำเองยังไงก็ยุ่งยากทำไม่แม่นนะครับ ปัจจัยหลักอยู่เท่านี้นะฮะแล้วก็เรื่องลูกกระสุนลูกแก้วลูกเหล็กต่างๆนะครับจะต้องเป็นลูกกลมๆนี่ไปใช้ลูกหินลูกอะไรต่างๆมันก็แกว่งนะ แวกแวกโอเคครับผมวันนี้ ไม่ได้ว่ามาเน้นขายอะไรก็มาคุยพูดจาให้ดูแล้วก็ยิงเทสให้ดูสดเห็นบรรยากาศมันดีนะครับ นะฮะเห็นวัวด้วย โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องไปแล้วครับผมล่ำลาแล้วนะครับขอบพระคุณครับ